ยืนยันเลยว่าไม่เคยแย่งของใครนี่สำหรับเอมมี่ แม็กซิมครับหรือว่าเอมมี่ อมลวรรมครับหลังจากที่ถูกบุคคลหนึ่งเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความแฉ ว่าตนเนี่ยไปแย่งสามีคนอื่น โดยเอมมี่ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตั้งครรภ์ได้ 3 เดือนนะครับก็เผยว่าไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าข่าวแบบนี้มีจริงๆก็ขอรวบรวมหลักฐานเตรียมฟ้องแน่นอน ส่วนตนเองและแฟนหนุ่มคบกันมา 2 ปีแล้วอยู่ด้วยกันตลอด เรื่องไหนจริงไม่จริงก็รอแฟนหนุ่มออกมาตอบดีกว่า แต่ที่ชัดเจนเนี่ยคือนิ้วนางข้างซ้ายของสาวเอมมี่ตอนนี้ครับมีแหวนจับจองไว้แล้ว
ถ้าเกิดว่าเขามีใครจริงๆก็อาจจะไม่ต้องมีการขอคุกเข่าแต่งงานมั้งถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเอมมี่เลยมีความรู้สึกว่าทุกอย่างทุกให้ผู้ชายพูดเองคนอย่างหนูอะถ้าอะไรจริงหนูว่าจริงถ้าอะไรที่ไม่จริงเดี๋ยวเจอกันจริงๆแล้วอะมันอยู่ที่บุญบารมีอะเนาะจริงๆหนูไม่ค่อยอยากพูดอะไรแรงๆนะเพราะว่าท้องอยู่อ่ะฮะคือจริงๆอะหนูเอาตรงๆไม่ได้รู้จักอะไรกับใครเลยหนูก็คุยกับแฟนทุกวันนะ
แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
คุยกันทุกวันแฟนก็บอกไม่ได้มีการแย่งหรืออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบหนูคิดว่าเขาน่าจะหยุดเพราะถ้าเกิดว่าผู้ชายออกมาพูดน่ะตอกหน้าหงายนะคะถ้าเขาบอกว่าเขามีลูกเอางี้ดีกว่าคนอย่างหนูอ่ะ ถ้าผู้หญิงพูดเองอ่ะมันจะกลายเป็นเราอ่ะเข้าข้างตัวเองหนูว่าให้ผู้ชายเขาออกมาพูดเองดีกว่าเนาะอะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงมันเสียหายถ้าณวันนี้ถ้าเขาบอกว่าเขามีลูกด้วยกันอันนี้ก็ให้ผู้ชายออกมาเคลียร์เองนะคะอันนี้หนูไม่รู้แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาออกมาพูดเพื่ออะไรคือเอาตรงๆหนูก็คบกับแฟนมาจะ2 ปีแล้วอะแล้วอะไรที่ไปแย่งใครหนูงงไปหมดแล้วค่ะพูดตรงหนูงงใครออกมาพูดอะไรต้องพิจารณาตัวเองนะคะหนูขอพูดแค่นี้พูดได้แค่นี้ว่าต้องพิจารณาตัวเอง
มีอะไรฝากบอกเขาไหมถ้าเขายังไม่หยุดโพสต์
ก็
ถึงพาดพิงถึงเรา
ขอเอมมี่ฟ้องนะคะรบกวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆสื่อถ้ายังรักและเมตตาเอมมี่อยู่ขอให้รบกวนเก็บทุกภาพที่เขาโพสต์เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอมมี่ฟ้องจริง
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ